อันยังว่าคันเฮ็ดเป็ดเนี่ยข่อยขี้คร้านลอกขนเออลอกหนังกับลกขน
ตัดนัก มาเด้อพี่น้อง
เป็ดมันเฮ็ดหยัง
มื้อนี้ลาบไก่มื้อนี้ลาบไก่นี่ เสียบเพิ่นกำลังยองบางอยู่บ่แม่นยองไก่
หยองไก่หยองไก่
ทั้งหมุนเฮ็ดหยังเกาะ
ลาบปลาดุกครับ
ทางปุ่นลาบปลาดุก
ลาบปลาดุกทั้งพุ่นลาบปลาดุก
ลาบปลาดุก ลาบปลาดุก
ลาบปลาดุก ปลาดุกบ้าน
ปลาดุกบ้านปลาดุกบ้านเฮา
ครับ มาเด้อพี่น้องสองอย่างสองแนว นั่นเสพมีแต่เสพเด้ออยู่นี่เสพหลาย
อันขอลองเด้อบุญได้จังสิได้กิน
มันสิชิมไหม
มาเฮ็ดลาบไก่เด้อ
ลาบไก่ครับครับ
โอเค นี่พี่น้องลาบลาบ
มันเหลือมั้ย
ลาบ เออ
นี่ก็
ลาบไก่พี่น้องยังมาแล้ว
หัวไก่ท่าดีตัว
อันนี้ก็ย่างหัวท่าดีพี่น้อง
ที่มีแต่หัวเป็ดแต่
เออหัวมันแข็งปานใดไก่ตี <coughs> เอา
นะ
เอาแก้ว
อันนั้นเฮ็ดหยังซะ
แก้ว ไปเอาเกลือไหม
นี่
แม่เจ้าไปใส่แม่เจ้า
เกลือว่ามีหรอก
มีบ่
บอก มันเกลือเกลือเสีย
บ่นี่ไหม
<laughs> จะบ่บวกเอาเถอะนั่นเดี๋ยวน้ำหมอให้หมอหาหมอมาเขา
แม่ ยืมไม่จันเจง
เนี่ย
เกลือเก่ง
พอเกลือหนัง
เกลือ
มันสิหูย่านหัวย่านตีนมันน่ะ
อ๋อมี
นี่ซับตัวนี้นำ
อ๋อตัวนี้ก็บ่ออก
ย่างไก่ตี
มึงหยาบปานใดจะว่า
มันบ่ออกง่ายๆดอก
คันไก่ธรรมดานี่ดึงพวดออกเลย วิธีเฮ็ดไก่
วิธีเฮ็ดไก่พี่น้องกัดเขียวอะ
ตันเลยจานปุดเลยเทีเดียวเลย
โอ้ยอย่าเล่าเลยเถอะมันเคยคั่วไก่ติ อันนี้เขาเรียนมา
แล้ว
มันหักปุเลยดิแต่หักปานนี้ยังบ่
สดๆร้อนๆ
ผู้ใดล่ะพาต้มไก่แม่น
อุ้ยเอ็นมันเนาะ มีเมนูใดพี่น้องเด็ดๆพี่น้องมีหยังมีแต่ลาบเลยเนาะไก่ลาบกับต้ม ลาบต้มกระดูกมัน สดเนาะนั่นตัดคอมันออก เออ มันติดนั่นล่ะ
อย่าบอก
โอ้ยบ่ไก่เลย
มันสิถือโทรศัพท์ โอ้ครับเหลือขอมีดโคตรคม ที่ทอดบังตอบ้านกูเลย
จนสิได้เอาค้อนทุบนำมีด
แต่หัวเป็ด
นี่ตับมันเนี่ยแต่น้อยๆนะครับเด้อพี่น้อง
อันนี้หัวใจเด้อครับ
ใช่หัวใจ ตับมันแต่น้อยๆแย่งกันเด้อกินข้าว
ผู้เฒ่าว่าให้กินไตตัว
ผู้เฒ่ามัน
ผู้เฒ่าเป็นตัวกิน
ตัวเด้อบ่ฮู้แนวแซ่บ แนวแซ่บเพิ่นเด้อ
ยังเถอะ
เดี๋ยวนี้เด็กน้อยตัว ตอนนี้เด็กน้อยตัวกินตับตัวกินไตไว้น่ะพี่น้อง
เขาจะกินเด้อ
ตะกี้ผู้เฒ่าตัวกินเพิ่น <laughs> แนวแซ่บเพิ่นตัวกิน เอาโอ้ลืม ถึงแล้วใกล้แล้ว นี่วิธีต้มนะครับเนาะ เบิ่งไปก่อน <laughs> อันแนวลาบเพิ่นก็หั่นไปแล้วแหละ
แล้วเอาเข้าไปรวนข้างใน
เชฟ เชฟเอเชฟเอชื่อเอเด้อ เอบ่แม่นเอพุทธนาเด้อเอหมอนี่
เอ๋ซื่อๆเอ๋อีหลีนี่แหละ
เอ เฮาใส่ส้มหยัง ส้มหยัง
ส้มอะไร
ใส่ส้มบ่
มะขามเหรอ
ส้มใบบักขามบ่
ก็นั่นไงใส่แล้วใส่ไปแล้ว
อ๋อ มันมืดแล้วพี่น้องหายากแล้วใบบักขามยอดมันสูงโพด
ไปล้วนไก่กันเด้อ
ไปล้วนไก่บ่คือบ่ล้วนนี่วะ คือบ่เอาน้ำต้มมันล้วนใส่เอ นัวกว่าเด้อเออเนี่ย
ปลาก่อนบ่ โอเค นี่คือหมองเดียวก็ได้
เออ เดี๋ยวไปสิล้วนไก่อันนี้ เอาไว้ลาบพี่น้อง อันนี้คือสิลาบ ให้บ่ล้มงัวเอาโลด นี่ล้มไก่ ไก่ตี เตรียมพร้อมแล้วนะพี่น้อง เป็นไงรสชาติ แซ่บบ่น้อ ก็ ติดตามเบิ่งต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ ถึงข้าวล้วนสิลาบเดี๋ยวจะให้รอให้น้ำมัน <coughs> รอให้น้ำมันร้อนก่อน น้ำมันร้อนเราก็จะเอามา
สองสามใบ
ลวกเนื้อดิบเพื่อสิเฮ็ดลาบก็จะได้เทน้ำนัวมันลงนำกัน
น้ำน้อยไปเปล่าหรือไง
พอ ต้มแล้วพอแล้ว
โอ้ย ตอนเต็มหม้อ
พอบ่ ใส่อีกมันสินัวบ่ <laughs> ใส่น้ำสองสามเทื่อ
ก็ยังไม่ได้ปรุง
อ๋อใส่อีกได้ซะ
ใส่อีก
ต้มพอได้ลวกเนาะ โอ้มันเงียบๆเลยพี่น้อง
ต้องก็ได้หรอครับ ปิดประตูปิดไฟ
เติมน้ำพี่น้องเติมน้ำย่านไก่มันบ่สุก
บ่แม่นย้านไก่บ่สุกย้านบ่ได้สดข่อยหิวข้าวข่อยบ่ท่าดอก
ซื้อรถมีขาดตัว
อ่าซอยดีเด้อขนมมาเลย
มาห่อการปรุงนะพี่น้อง อุ้ยเต็มเต็ม เอาอีหยังหล่น โอ้ยทางนั้นก็พอทางนั้น มาถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วพี่น้องลาบไก่แซ่บๆนัวๆน้ำกันพี่น้องมาเด้อ
ข้าวเผ็ดไหมครับ
เอาเป็นเผ็ดเป็นเผ็ดเพิ่นว่า
เผ็ดไหม เผ็ด
ใส่ข้าวคั่วลงไปใส่พริกป่นลงไป ตามด้วย มะนาว ก้อยกุ้งเต้นมึงเนี่ยเนาะพี่น้อง บีบมะนาวใส่เต้นลงแดงๆเนาะ
อู้จะทาย ทำเชฟเลย
นี่ไก่เต้นบัวได้ ผมจะไปลืมกัน น้ำปลา โอ้โหดเลยเลย
ผงนัวจ้ะ
ผงนัวผงนัว
ตามที่มัก
โอเค โอ้
เพราะว่าเชฟเป็นคนกินผงชูรสนะครับ
โอ้
เอาบอกซื่อๆซะ
เอาจัดไป
อันร้านอาหารนี่ร้านใดนี่คันเขียน ป้ายติดไว้ว่านี่บ่ใส่ผงชูรสนี่ข่อยบ่เข้า
ฟังอีกแล้วเจ็บเจ็บ
อีหลีมันเสียยี่ห้อ คนมักผงชูรสเนาะ
จัดไปพุ่นละ ใส่หลายแซ่บหลายใส่หน่อยแซ่บหน่อย
ใส่หน่อยก็แซ่บน้อย
<coughs> ใส่หน่อยก็บ่แซ่บก็ใส่ไม่เนาะพี่น้องเนาะ
แต่ว่าถามผู้กินก็บ่กินเบิ่งเด้อ
โอ้ได้กิน
ขนาดเชฟกินผงชูรสคักพู้นแหล้ว
ได้กินกับขัวก็บัดนี้โอ้หอมขนาดเลย
เป็นไดบัด
เป็นได
แซ่บบ่เนาะ เทื่อเดียวโลดบ่
น้ำลายแตก อิหยัง
ให้ซิม
ยังนี่เห็นไหมนี่
อู้
อ๋อเห็นไหมนี่เป็นเขื่อนไหม
พอแล้ว
ก็โอเคแล้วเนาะ รอบเดียว จบ
สมจังหน่อยโอเคเนาะพี่น้อง สุดยอดแล้ว เหลือแต่หั่นหอมใส่เนาะก็เป็นอันว่าจบ ต้มก็แล้วแล้ว
อันต้มก็เสร็จแล้วติ
ต้มก็เสร็จแล้ว
เฮ็ดจั่งปัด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 จั่งซี้บ่
ระวัง นิ้วเนี่ยนะ มันรายการเอง เสียยังกับรถแข่งกัน ใส่หอมลงไปก็สุดยอดแล้วพี่น้อง เรื่องไหนหน้าตา เป็นเสียบได้อยู่นะครับเนาะ แน่นอนอยู่แล้วฝีมือ ต้นตำรับเลยนะ นี่โอ้อย่างแจ่มเลย หอมข้าวคั่วครับพี่น้อง หิวข้าวเราไปมาเด้อมาเด้อพี่น้องมาเด้อ เดี๋ยวได้ปะเนี่ยเสร็จแล้วมันบ่
เสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้ว หน้าตามันเป็นจังซี่ แล้วแล้ว
บอกว่าใส่
ครับเลย
เออเออเออ
เนี่ยดาวฮาว
หยัง
บอกกระดาษ